ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
จริงสุดท้ายก็ต้องจะรักต่อเรา
<laughs>
<chuckles>
น้องใส่ตูด เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดูดิคิวเฮ้ยดิคิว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 
ขี่เฮ้ยจะขี่ข้างหน้าเฮ้ย <chuckles>
เธออยากขับเหรอ
เอ๊ะเธอขับอะไรเหมือนมันให้เธอป่ะถ้าเป็นสีฟ้าถ้าเป็นของเธอ
น่าจะใช่ครับ
ว้ายเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอ้าเรายิงเอ้าเธอขับเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาไป
ไรขับสมใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเป็นอะไรที่ขับอ่ะ
นี่เราจะรอดกันใช่ไหม
เราจะรอดเราจะโดดบุ้ง
โดนเธอ เฮ้ยเรายิง
ไป
เรายิง เออ อุ้ย ไม่นะเธอระวัง
ไป
อุ้ย
จำ
เออ
ยาฮู
สวย
จำ
สวย
โหพี่เล่นมาเยอะครับ Temple Run Subway อะไรอย่างเงี้ย ยาฮู
เธอระวังลูกตะขบ เดี๋ยวเฮ้ย
สนุกยาฮู
คนวิ่งอะสนุก
<chuckles> ไปทางไหนอะไปทางไหนอะโอเคโอเค
เฮ้ย
โอเค
เดี๋ยวรถติดรถติดเธอ
ชิดขวาชิดขวา ชิดขวา
เย้ สวย
อือ
ทีมเวิร์กเอา
อ้าว อ้าวแต่บูธ ตายทั้งลำเลยอะ
เพิ่งบอกว่าทีมเวิร์กคือ ไม่เป็นไรเอาใหม่
อุ๊ย
มุ่งหน้าไปเลย
ฮึบ
เออ ชิดขวาครับชิดขวานะครับชิดขวาเลยพี่ ทางโล่งอ่ะ
จริงสวาบรู
ไป
ฮึบ โอเค
เออ สวย เธอเต็มโดด
ฮึบ
เออ ทางโล่งเลยมีอีกหรือเปล่า
หู
โอ้กลุ่มก้อน บุ้ง
บัม
บุมบัมบุมบัมซัมบี้
อึบ
เออสวย
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน ไต่ขอบได้ไหม ไม่ได้
ตะคองละตะคองละตะขอบ
แต่
โดด
บึ้นต้องไต่ถัง
เออ บุ้งสวย เธ
ใช่ครับ
อชนหมดเลย
ซับเวย์ซับเวย์เฮ้ยรถไฟมารถไฟมา
ชนทุกถังอ่ะ
สนุก
เฮ้ยข้างหน้าทางโล่งบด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 วิ
เออ <chuckles> เนาะ
น้องบินไปละ
ว้าย
เลือ น้องสู้ๆโอ้โห น้องเก็บทุกดอกอะ
<chuckles>
เก็บหมดอะ
อุ๊ย
เฮ้ยจะล่วงไหม ไม่นะ ไม่
<chuckles> อุ๊ย
ไม
เราทิ้งน้อง
่ ต้องตุยไหมอะโอ้โห
น่าจะไม่รอดอุ๊ย
ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวเบลอเลย เธอเห็นตรงนั้นไหมครับตรงหน้าอกน้องอะ
นั่นสิ
สีส้มๆจุดอ่อนหรือเปล่า
ทำไมอะคะ จุดอ่อน
ใช่
นั่นสิ
เป็นไปได้ ทำไมมาสายอ๋อเพิ่ง
อุ๊ย ว้าย
เอา
อ๋ออ๋อน้องจะเป็นทำเป็นคอนี่อะ
โอ้โห โอ้โหดูทรงแล้วสู้ยาก อ๋อเราต้องอุดรูหรือเปล่า
รูไหนอะคะรูที่น้องปล่อยผึ้งออกมาเหรอ
น่าจะใช่ครับ
เนี่ยตัว F มันคืออะไรอะมันขึ้นได้อะ
ตัว F อ๋อสไลด์ไป เฮ้ยเอาว่ะ โอเท
อ้าวอย่างเท่
โอ้โห
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อันนี้คือสนุกละ ไม่เน้นยิงเน้นสนุก
<laughs> ว้าย
อุ้ย อุ้ยโดนตัวละพักแป๊บนึงใจเย็น
แล้วพาตัวหุยอุ้ย
บุ้งกีอุ้ยน้องพ่นไฟ
เฮ้ยเดี๋ยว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 แย่ละแย่ละ อ๋อ อันนี้มันมีไว้เพื่อการนี้นี่เอง
เออ อ๋อ แล้วเราต้องยิงยังไงน่ะ
เราก็เล่นซะ <chuckles>
บุ้งกีอุ้ย
เออ ไปละไปละ
เออ เธอ
<chuckles> เออเราต้องยิงจุดอ่อนมันนี่วะ
ใช่ครับ
เฮ้ย <chuckles>
สวนทางนิดหน่อย
เราต้องทำลายกำแพงอ้าว
เธอระวัง บุ้ง มาดิวะมาดิวะ เธอยิงตรงนั้นตรงนั้น ตรงพุงนะครับตรงพุงน้องอะตรงกากบาทอะ
โอ้ย ตายเกินตาย
เอาเลยเอาเลยไปดู เฮ้ย เธอสไลด์
ใส่น้ำไม่ให้แล้วใส่น้ำไม่ให้แล้ว
โอเคเลย
ยิงแล้ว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 
บุ้ง เรากำลังไป บุ้งกี
อ้าย
เฮ้ย โดนบอกเลย
อุ้ยถอดกล่องหมดแล้ว
ไม่รอด
น้องจะทำอะไรอ่ะ <chuckles>
โอ้ มีเสียงด้วยนะ
ทิ้งระเบิดอุ้ยโอ๊ะ
เอ้า โอ้โหทีเผลอว่ะเดี๋ยวใจเย็น
คืออะไรอะ จริง จริง
ให้ตั้งหลักก่อนดิวะโอ้โหเธ
อ๋อ
อ
อืออือ
มันเยอะมากๆเอ้ย
อืออือ โอ๊ยทันไหม
ไม่ทัน
ไม่ทัน ไม่ทันครับ <chuckles> เริ่มใหม่เลยเหรอโห
โอ้โห
ได้อยู่
มาดิวะเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่
โอ๊ย ยังจะพยายามยิงแต่ว่ามันยิงไม่โดนอ่ะ
ยิงพุงยิงพุง
มันเอาผึ้งมาบังนี่ไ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 ง
เออ ปวดแสบปวดร้อนไป
เฮ้ย ผึ้งอ้าย
สวยเธอระวัง
เออ
ระวังน้องฉกใจเย็นครับ
<giggles>
<laughs> มาแก้ตัววะ หลบดีๆใจเย็น
มาได้มาได้
กระโดดไว้ครับกระโดดไว้ เฮ้ยตรงนี้รอดชัวร์ๆอ๋อไม่รอด
อ้ายอ้ายอ้ายยังไม่หมดเลย
เฮ้ย <laughs> ระวัง
อ้ายอ้าย
เราต้องไปจุดที่มันลงแล้วอะ
อ้าว อ้าว <chuckles> อ้าว <chuckles>
ไอ้ว้าฮูฮีว้าฮูฮี
หมดยังหมดยังโอเค
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วเสียงเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ต่อไปยิงตรงไหนอ่ะเอ้ยข้างหลังแน่เลยใช่ปะ
<laughs> ใช่หรอหรือว่าเรา ต้องยิงหน้าน้องหรือเปล่า ไม่ใช่
เอ้ยจริงด้วย
ใช่หรอได้เลยเธอบุ้งกีเรายิงเรายิง เราช่วย โอ้ย
อ้า แข็งใจไว้เดี๋ยวแข็งใจไว้เดี๋ยวแข็งใจไว้เดี๋ยวแข็งใจไว้
เออ
อ้าย
เออเอาดิวะมาดิวะมันจะซักแค่ไหนกันเชียว
อ้า
เราก็ยิงไม่ค่อยจะโดนเหมือนกันใจเย็นเธอเราต้องอ้อมไปหรือเปล่า เออยิงให้เบิร์ดเผาเบิร์นอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ทำไมรู้ตามหลอดยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอะ
เราต้องยิงอะไรเนี่ย
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่านั่นดิไอ แล้วไอเรียวขึ้นมีไหมครับขอสำรวจหน่อยนะเฮ้ยข้างหลังเธอข้างหลัง
โอ้ข้างหลังเหรอ
ใช่
โอ้จริงด้วย เราไปเน้นยิงหน้าผากน้องตั้งนาน ไปสะกิดหน้าผากเอาเลยเริ่มเลย
เอ้ยยิงไปเราไม่รู้โดนหรือเปล่าอ่ะ <chuckles> ยิง
เฮ้ยเฮ้ย เรายิงไม่โดนเลย เดี๋ยวเอาใหม่กลับไปใหม่ เล็งดีๆครับ เอามาคู่ช้างดาวอย่างเท่
เอ้ยเราต้องคนละด้านเอ้ยเราต้องขึ้นไปก่อน
โอเคครับ
แล้วพอเรายิงใช่ปะ
โอเคเดี๋ยวน้องจะหันมาใช่ไหม
ใช่
ต้องสวนทางเหรอ ยังไงนะ นี่ไง
เออไม่ <chuckles> อ้านเออ
สวย เฮ้ยเอาว่ะเรียบร้อย
เฮ้ยเอาอีกแล้วอ่ะน้องเอาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเธอ เออ
เฮ้ยกรรไกรกรรไกร
เธอเอา
กรรไกรมาไล่ตัดเธออะไรอะเอออย่ามายุ่งกับฉัน
เดี๋ยว ใจดีไว้
อ้าว <giggles> อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งอ้าว
เธอระวัง
เฮ้ยดูดูดิ
เฮ้ย หลบได้ครับเฮ้ย
เฮ้ย เธอเธออย่า
เฮ้ย เธอเราสู้อยู่ใจแข็งมาก
เดี๋ยวมาใช่ไหมเดี๋ยวมา
เฮ้ย เธอเราตายเธอตาย
เฮ้ย ไม่ไม่เออ อุ๊ย ยากจังวะ
เริ่มใหม่ปะเนี่ย
น่าจะ โอ้โหเธอดูเลือดมันนี่
ยิงข้างหลังครับ ไปวนสักรอบหนึ่งคือระวังลองด้วย
ไปแล้วขึ้นแค่นั้น
โอเค
บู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 
โอ้ย แป๊บนึง
ไปไปแล้วไปไปแล้วสับแล้วเปลี่ยนสับแล้วเปลี่ยน
โอเคครับเราไป เอ้ย อีกสักตุ่มหนึ่งอีกสักตุ่มหนึ่งน้องน่าจะไม่ทนไม่ไหวทนไม่ไหวแล้วไม่ทนอะไร
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ทีมเวิร์คเคอร์ไปเลยเอ้ยสวยเอาว่ะ ตุดหล่นเรียบร้อย
เอ้ยเอากรรไกรมาอีกแล้ว ยังไม่ชอบเลยอ่ะ อ้ายเฮ้ยมันพุ่งด้วยอ่ะ
โอ้โหเรามาเรื่อยๆเลย
อ้ายเธอเกิดเร็วเกิดเร็วเกิดเร็ว
พุ่งจริง เกิดแล้วครับเกิดแล้วเราต้องรอดคู่
ฮ่าฮ่า
มาดูวะมาดูวะมันจะซักแค่ไหนจะเชียววะ ฮะ แน่จริงก็เอาให้โดนฮะ โอ้โห
ฮ่า
เฮีย
เออ
นี่เราต้องมาหนีกันไกลแล้วเหรอเนี่ย
นั่นสิ มามา
อ้าว
แล้วขึ้นแล้วขึ้น
สวย
ปุ๊บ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 อุ้ยเอ้าหมดแล้วเนี่ยข้างบนนะคะตรงหัวเหม่งอุ้ย
ขึ้นด้วย โอเคครับยิงกลางหมิ่งเลย
ไม่ใช่หัวเหม่งนี่ตรง ท้ายข้างหลังท้ายทอย
เอาขึ้นไป
เฮ้ยป้ายไปแล้ว
โอเค ไหน โอ้ยยิงไม่โดนแป๊บนึง เอาไป เดี๋ยวเอาแล้วมาคู่เลยทีนี้
ใช่
โอเค มาดิวะ เธอ
<laughs> ไปไปแล้วไปไปแล้ว
โอเคเลย เรามาแล้วเรามาแล้ว ไหนอะเธอ ไปตรงไหนอะ
ไปไปเอาหายไปไหนวะ <laughs>
หลังสะอาดเลย อ๋ออยู่ตรงคอน้อง
ใช่ ว้าย
ไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นเราต้องใจเย็น
ไปไปแล้วไปไปแล้ว
โอเคครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ต้องโดน เอ้ย
อุ๊ย
เฮ้ มีเพียงเท่านี้เองเหรอ
โอ้โฮ สนุกสนาน
ยังไม่จบอีกเลยเอ้ายังมีต่อ ยิงอะไรอ่ะยิงโซ่เหรอ เธอเราต้องยิงโอ้ยหลบหลบ
เฮ้ยเฮ้ยเธอ
เธอ อะไรกันไนอ่ะนี่เราต้องหลบเดี๋ยวโดด นี่เราคนยิงอะไรเนี่ย
นั่นสิ
งงหมดแล้วเนี่ย อาจจะต้องยิงตรงโซ่น้อง เธอเห็นโซ่ตรงคอไหมครับสีแดงๆใช่ตรงนั้นเลย
อ๋อ แป๊บหนึ่งนะคะเติมพลังก่อน น้องมันหันไปไม่ถูกอะ อุ๊ยถึงแล้วถึงหรือเปล่าวะ
บุ้งเฮีย
โอ้
เฮ้ยสไปเดอร์แมนเป็นไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย กลับมาได้
โคตรเท่ มาดิวะ
อุ๊ย
เธอ เดี๋ยวเราจะวนไปถึงไหนเนี่ยเราต้องยิงจริงๆ โซ่
นั่นเหรอคะ
ใช่ครับตรงนั้นเลย เฮ้ยอะไรก้อนบวมๆ มาพร้อม ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์ทางโดยการเอาน้องตัวเล็กๆออก
<chuckles> มันไม่โดน <chuckles>
น้องมีโล่อะ
ใช่อุ๊ยอุ๊ย
เราต้องยิงออกให้หมดก่อนเลยถ้างั้น ไม่นอกหันยากแท้เด้ นั่นแหละอีกนิดเดียวครับโดดครับ
อุ๊ย อ๋อเหลือเลือดอีกกระปิดนึง
โซ่จะขาดแล้วเธออีกนิดเดียว อีกนิดเดียวใจจะขาดนี่แหละไม่ใช่โซ่อะ
โอเค
เฮ้ย นิดหน่อยก็เอาว่ะ เฮ้ยน้องเพิ่มโล่มาอีกแล้ว เราต้องยิงโล่
โลเต็มไปหมด
นั่นแหละตรงนั้นแหละกระจายกระจายไหมล่ะ
นั่นมันไปเกาะแล้วมันไปเกาะแล้ว
โอเคตาย โดนไปหนึ่ง เราว่าใกล้ขาดแล้วหรือว่าเราทำผิดหรือเปล่า
น่าจะใช่นะคะก็มันแบบเหลืองๆไว้ให้
โอเคครับมาอีกสักรอบนึง
เธอต้องยิงไอ้นี่โอ้
วิโดด เตรียมโดด
เธอต้องยิงไอ้นี่ออกให้เราก่อน
ได้เลยครับ
โอเค เฮ้ยโอ้
อย่ามาขัดขวางกัน
ว้ายเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโซ่
เธอเราว่าอีกนิดเดียวอีกครั้งเดียวเท่านั้น จริง
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ได้ เฮ้ยทำไมไม่ขาดสักทีวะ <laughs> เสียงกูขาดหมดแล้วเนี่ยเธอเลยโดนยิงให้เรายิงให้ใจเย็น
โดนแล้ว
เอ้ย
<chuckles>
ว้าว ว้าวว้าว
ยาฮูโคตรเหนื่อยโคตรงง <chuckles>
เฮ้ย
อุ๊ย เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
ให้ฉันเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
ให้เลี้ยวเขาอีกแล้วอะ <chuckles>
เฮ้ย เธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเดียวเลย
เออ น้อง เฮ้ยเขาไม่ให้ขับเองเย้
เรามองหาตัวน้องที่น่ารักน่ารักไม่เจอ
นั่นสิ
เธอขับ
โอ้โอ้โอ้
เราต้องรอด
เออเออ ว้ายโอเคกดลูกศรลงคือขึ้นว้าย
<laughs>
<chuckles>
มีแววแล้ว
มีเราจะรอด <chuckles>
ลวงนี่
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเอาเรายิงเอา
อะไรอะ
พูดยังไม่ทันคำขาดเลย
อาเอาใหม่ครับเอาใหม่
เธอ
อุ๊ย <chuckles> โอเคโอเคได้อยู่
โอเคเป็นแล้วเป็นแล้ว
เราอย่ากดเยอะเราต้องค่อยๆแตะค่อยๆแตะอาโอเคแล้ว
เรียนรู้แล้ว
รู้แล้วมาเลยมาเลยฟูฟ้าฟูฟ้าฟูฟ้า
แน่เซียนเซียนมีโยก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอ
เร็วเร็วโอเคโอเคโอเค
ใจเย็นครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นแล้ว
ฮ่าอย่างนี้น่าจะหนึ่งใช่ไหม
เรายิงเรายิง ไม่มีหลอกรอบที่3อะ
จริงเฮ้ยเลี้ยวไหนอะเลี้ยวไหนอะ
เฮ้ยคืออะไรอะ ทางไหนก็ได้ครับไปเลยไปก่อนเลย <laughs> ยิงยิงยิงเอ้ยรอดอดช่อง ข้างหน้ามีอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไวจังไอ้ลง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 
แตกเบิร์ด เธอประตูหุบประตูหุบเธอประตู
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ว่าเซียนจริงว่ะ
เฮ้ยมันให้กดชิปบูทอุ้ยบูทเลยวะ
เธอประตูหุบประตูหุบเธอ
มันยากเกินไปอ่ะ เดี๋ยวทำได้เดี๋ยวทำได้เดี๋ยวทำได้ เฮ้ยโอ้โหเริ่มใหม่เลยเหรอใช่ปะ
ใช่ครับลองไปทางขวาดูไหมทางนั้น
โอเคค่ะ
นู้นครับทางนั้นเลยทางขวาเลย ทางขวา ชิดขวานะครับชิดขวาเลยพี่ ไปเลยเฟรมไคเซอร์ ยิงรัวๆไม่มีอะไรก็ยิงอะตอนเนี้ย
ฟึบ
อุ้ยเหวลงเอาละชิบเหวละตอนนี้ <laughs> เราจะรอดกัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลงกล้องกดขึ้นโอเค
เธอประตูหุบอีกแล้วประตูหุบไม่ สวยลอดช่องแตกไป ทำได้เยี่ยมมาก เธอระวังโอ้ยเสียว ยิงอย่างเดียวตอนเนี้ยไม่รู้อะไรอะ เธอเฮียประตูหุบประตูหุบไป
<laughs> มือเก่งไปหมดเลยอ่ะ
เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โคตรบูอ่ะ เอาว่ะ ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับเอาละไล่ยิงกันแล้วตอนนี้
โอเค
ได้เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเล็บเลย เรายิงให้เรายิงสกัดให้เธอขับไปแบบสบายๆเลย
อุ้ยขวาหรือซ้ายดี
ขวาเลยครับขวาเลยขวาเลยไปเลย ยิงยิง ยิง เปียง สวยมีอีกหรือเปล่า
อ้าย
เจอช่องแคบเฮีย
อืม
เริ่มใหม่วะเนี่ยไม่น่า
ไม่นะ
โอเค
โอเคเริ่มแค่ตรงนี้
อุ้ย อย่ายิงไอ้ ล่วงไปให้เบิร์ด เลือดเครื่องบินจะหมดแล้ว ขวาเลยครับขวาเลยพี่ ข้างหน้าเหมือนจะมีป้อมอะไรสักอย่างยิง
ว้าย
เรียบร้อย หมดขวาครับขวาขวา เธอ เราต้องรอดเราจะไม่เริ่มใหม่เราจะขับไปเรื่อยขอแวะ
<chuckles> ยังมีจังหวะเฮ้ย อืม <chuckles> ทำไมต้องให้ฉันเป็นคนขับด้วย <chuckles>
เฮ้ย
อุ๊ยมันตัดมาให้เราถึงเลยนี่สงสัยเขาจะสงสาร <chuckles>
เธอระวังเงาะ
บู
เอาเลยทางนั้นเลยทางนี้เลยไปเลยเริ่มเลยเอ้ยสวย บอกเลยว่า
โอเค
ไม่มีล่วงอีก จริง
โอ้โอ้เครื่องบินทะลุ
สวย ยิงสกัดไว้ วิ
ว้าย
บ็อกเซอร์ทะลุ
<chuckles> ขากางเกงกระพือเลยอะ
อ่ะ
เราจะขึ้นข้างบนดีกว่า
โอเค
ว้าย
เธอ
ว้าย
ระวัง
<chuckles> พังพังโดยที่ไม่ต้องมีอะไรมายิง ขับพังเอง
โอ้ยิง มาทำไมมาทำไม
ทำร้ายข้าศึกใครสิ
รับทราบ
หมายถึงเดียวหรือเปล่าที่เป็นข้าศึก ใช่
ยิงโอ้โหตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะแป๊บนึง เออ โอ้เยอะ โอ้เดี๋ยวยิงไม่โดนยิงไม่โดนบุ้งกี่มาล่ะ เฮ้ยอีกแล้วบุ้ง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 
อุ้ยอุ้ย
สวย
เฮ้ยไปทางไหนไปทางไหน
เธอลงเธอลงลงเธอลง
อึบอึบ
เธอเลี้ยวเธอ
<chuckles>
เลื่อนเหลือหนึ่ง บุ้ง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  โอเค เฮ้ย save แล้วตรงเนี้ย
จริง จริงเราออกมาได้แล้ว
เฮ้ยอะไร โหจ่าพนมใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็น โอ้โหหมาอย่างเท่เลย อย่าบอกนะว่า โอ้
เฮ้ยเธอ เราเรียกเป็นคนขับ
มาดิวะ
เราเรียกเป็นคนขับเหมือนเดิม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นน้องน้องใจเย็นนะ เราต้องค่อยๆคุยกันเฮ้ยใจเย็น
ลงข้างล่างลงข้างล่าง ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน <chuckles>
มาดิมาดิ กอกมือเรียกอ๋อคือโอ้ย
โอ๊ย <chuckles>
เฮ้ยกดกันได้ไหมอะเฮ้ยไงล่ะ อุ้ยพลังขึ้นเตาเฮ้ย
โห
เดี๋ยว เธอเราจะตายจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยทำไงอะ
เธอสู้ๆเอ้ยเธอปล่อยพลังสายฟ้าได้ด้วย
โอ้ย เอาไงวะไม่ไหวแล้ววะ อย่า ไม่ไหวแล้วเอาไม่นะอย่า
<chuckles>
ใจเย็นโอ้พระเจ้า
เอ้ยนี่ไง <chuckles>
ไม่
<chuckles>
โขกหัว
น้องน้องเอา
เรียบร้อยเลย
เอาไว้ด้วยเอาไว้
โอ้โห ได้ดิ
นี่ไงตายคู่ใช่ <chuckles> ไม่รู้ว่าเราต้องเป็นคนขับให้ไอ้นี่ชนวะ
เออว่ะ
เพราะว่าให้น้องแอบชนอะไรสักอย่าง
เตะไปใจเย็นเฮ้ย ใจเย็นเราต้องไม่แพ้เป็นรอบที่สอง เดี๋ยวดูตั้งหลักก่อนเราต้องตั้งหลักเอาศพ
อุ้ยเลือดน้องลดเยอะมาก
โดดข้ามไปก่อน โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจ เฮ้ยใจเย็นพี่ใจ
อุ้ย
กูตาย
น้องกำลังจะ น้องกำลังจะหมดเลือดเลือดหมดแล้ว
หมาดิฮือเอายังไงล่ะ
ว้าว
ตาแรกวอร์มไงตาหลังฟุก
เออ <laughs> ฉากแบบว่า
ถูกเกมปะเนี่ย
<chuckles> เออ
โอ้ยน้องระวังอย่าล่วง อย่างบูอะตอนนี้ ไม่ โอ้ช่วยกันไว้ โอ้โหเหลือแต่ซากตอนนี้
โอเคเร็วไม่ต้องขับแล้ว
อันนี้เหมือนเราจะต้องถ่วงช่วยกันหรือเปล่า
โอ้โห
เอาละสามัคคี
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
เธอฟังนี้เธอ
ความสามัคคีไปที่ไหน
มาความสามัคคี มันอยู่ที่เราสองคนนี่แหละเราต้องช่วยกันขวาขวานิดหน่อยขวาขวาซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้ายเธอซ้ายซ้ายซ้าย
เธอ เงี้ยเงี้ย
สวยขวาหน่อยซ้ายกลางกลางครับกลางกลางเลย ซ้ายซ้ายซ้าย นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งเตะนิ่งเตะเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น หักซ้ายหักซ้ายครับหักซ้าย
<chuckles>
อันนี้อันนี้ อย่าเพิ่งดีใจไปเฮ้ยแต่เอาจริงพวกเราก็เสียแล้วเนี่ย
วืมวืมวืม
เธอ เธอเธอตายตายแน่แน่เฮ้ย หุย save แล้ว
เซฟแล้วเหรอ <chuckles> โอเค
เฮ้ยปลอดภัย
เฮ้ยมองไม่เห็นโอเค
ดึงดึง ดึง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 
ดึง
ดึงดึง
เฮ้ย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 
เธอ เฮ้ย
เอาทางซ้ายหรือทางขวาคะเมื่อกี้
เอาทางซ้ายครับ
ซ้ายนะ
ขวาดีกว่า
โอเค
มาไม่เป็นไรครับเรามาเริ่มตรงนี้น้อง save ให้เราแล้วเมื่อกี้ไม่น่าไกลมากนั่นไงตรงนั้น ขวาครับ ขวานะ เธอซ้ายแล้วกันขวาดีกว่าเธอซ้าย โคตรสามัคคี งั้นเอาซ้ายนะครับ
เฮ้ยจริงๆเนี่ย ได้ จริงๆเธอขับคนเดียวก็ได้นะเนี่ย
โอเค เดี๋ยว ได้ปะเนี่ย
ซ้าย ขวาขวาขวา
ขวาขวา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย เออ ถือว่าสามัคคีอยู่นะ สดชื่นว่ะ
เฮ้ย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 
เนาะเนาะ
คือที่ทางซ้ายโคตรกว้างเลย
ไปโอ้ทางอย่างโล่งอ่ะ เดี๋ยวขวาขวาซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ เฮ้ยซ้ายสว่างเธอ
ซ้ายหรือขวาซ้าย
เออมา สวย
อ๋อ
ถึงแล้วปะเนี่ย เฮ้ยยังสวย แล้วเราต้องไปไหนอ่ะ
นั่นสินี่เปล่านี่เปล่า
อ๋อเฮ้ย
อ้าย
เฮ้ย โดนทุกขอบ
เฮ้ยเข้าหน้าต่างแน่เลย
เข้าไปเลย แน่ๆ เอ้า
อ้าว
Mummy,
น้อง
น้ อง
look who I found, Moon Baboon. Remember him?
น้องคุยกับใครไม่มีใครคุยด้วยเลยอะ
ไม่มีใครตอบน้องเลย
Do you have that headache again?
น้องเศร้าเลย ไม่นะ เดินแกว่งตุ๊กตามาเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่มีใครคุยด้วยเลย นี่แน่
อุ๊ย แล้วน้องจะมีชีวิตหรือเปล่า
ใช่
บ้าปืน
มาแล้ว เอ้า
<chuckles>